สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่น้องทั้งหลาย ฝนตกบ่น้อจ้าอยู่ทางนั้น อันนี้ตกแฮงแฮงจ้า ในรอบหลายๆ เดือนเนาะค่ะเนาะ เก่าตกปล่อยๆ มื้อนี้ตกแฮงเป็นพิเศษ ตกแฮงขนาดพี่น้อง อุ้ย มืดฟ้ามัวดิน มัวดินมากเลยค่ะคุณน่ะ ตกแฮง ตกแฮง ท่วมอยู่แล้วเนาะหน้าบ้าน <laughs> ตกมาบ่ได้ก็ท่วมมานั่น แต่ว่ามันก็อยากให้ตกอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าข้าวอยู่นาบ่มีน้ำ <coughs> โอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ สมัคร ข้าวอยู่นาบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะ ตกอย่างแฮงพี่น้อง ค่ะ ตก บ่ได้พ้อบรรยากาศฝนตกโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ หลายเดือนแล้ว บ่แม่นสิเข้า 2 เดือนแล้วติ ข้าวใกล้สิตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ชุ่มชื้นอีกแล้วเนาะ มุมเก่ามุมเดิมมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง ต้นกฐิน ต้นกฐิน ต้นกฐินกำลังเป็นฝักน้อยเนาะค่ะเนาะ ขยายให้เบิ่ง ซูมให้เบิ่งพี่น้อง กฐินกำลังเป็นฝักเยอะเลย ดกคัก ดกคักจ้ะ ตกมาชุ่มฉ่ำแล้วบัดนี้ ตกแฮงพี่น้อง ตกแฮง ตกแฮง เอาบรรยากาศชุ่มชื่นมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศชุ่มชื้น กระชุ่มกระชวย ทางพุ้นตกบ่น้อจ้า ทางนี้ตกแฮงแฮง ตกอย่างแรงนะคะ วันนี้คลิปสุดท้ายก็เอาคลิปฝนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้อง ให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง <laughs> โอ้ย หาคลิปหยังลงล่ะเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาด ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพนะคะ ตกแฮงอีหลีพี่น้อง แต่ว่าดีว่าบ่มีฟ้าฮ้องเนาะค่ะเนาะ บ่มีฟ้าฮ้อง ตกงามอยู่ค่ะ ตกแฮงแต่ว่าก็ตกงามเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ก็สิกระชุ่มกระชวย หลังจากที่บ่ถืกฝนมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแต่มุมเก่ามุมเดิมนี่แหละพี่น้องเอ้ย มุมเก่ามุมเดิมนี่แหละมาให้รับชมนะคะ เสียงฝน เสียงฝนแฮงแฮงค่ะ ได้ยินบ่น้อ รักษาสุขภาพด้วยจ้าเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางใกล้ก็ได้ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ เป็นห่วงพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เฮาทั่วโลกพู้นล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ จักสิเอาหาอิหยังมาลงดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ไปบ้านเพื่อนๆอยู่บางคนก็บ่เห็นเม้นเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ไม่เห็นเม้นน้ำเริ่มท่วมอีกแล้ว ตกมาก็ท่วมท่วมก็สร้างมันต่อเนาะพี่น้องท่วมในบ้านดอกให้มันได้มีน้ำใส่ข้าวอยู่ทางทงทางทาให้ได้เกี่ยวข้าวให้ได้มานข้าวกันทุกคน บ้านนี้ ผู้นำเพิ่นบ่ รู้ว่าเพิ่นพัฒนาจั่งใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็บ่รู้ว่า อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นค่ะซอยนี้ เอาบรรยากาศชุ่มชื้นจะได้นอนหลับสบายนะคะ พู้นน่ะน้ำไหลมา บอนสี เป็นดอกอีกแล้วพี่น้อง ดอกสเลเต เป็นดอกอีกแล้วนะคะ เนาะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตก มาให้รับชมนะคะ คุณอาฟักผักกระถินเนาะค่ะเนาะเป็นหน่วยงาม เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย